ยุคนี้จะ work from home หรือจะเรียนออนไลน์ก็ต้องพร้อม Line Meeting ตอบโจทย์การประชุมออนไลน์ทุกรูปแบบ เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนแรก เข้าแอปพลิเคชัน Line บนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก ขั้นตอนที่ 2 คลิกที่ไอคอนรูปกล้องวิดีโอเพื่อสร้างการประชุม แล้วกดที่ปุ่มสร้างการประชุม จะมีห้องประชุมขึ้นมาให้ ถ้าหากต้องการเปลี่ยนชื่อห้องประชุม ให้คลิกที่รูปดินสอ จากนั้นใส่ชื่อตามต้องการ เริ่มส่งเชิญเพื่อนเข้าห้องประชุมได้ทันที หรือคัดลอกลิงก์เพื่อส่งให้เพื่อนในช่องทางที่สะดวกก็ได้ เมื่อแชร์ลิงก์เรียบร้อย ก็กดเริ่มประชุมได้ทันที จะสามารถประชุมกับกลุ่มเพื่อนๆ หรือนักศึกษาก็ได้ เราสามารถที่จะแชร์หน้าจอ สไลด์ สื่อการเรียนการสอน หรือวิดีโอ โดยคลิกที่ปุ่ม แชร์หน้าจอด้านล่างนี้ จากนั้นเลือกหน้าต่างที่ต้องการ และคลิกปุ่มแชร์ อีกหนึ่งวิธีของการแชร์วิดีโอจาก YouTube คลิกที่ปุ่มแชร์หน้าจอด้านล่างเหมือนเดิม แต่เลือกหัวข้อ YouTube นำ URL คลิปที่ต้องการมาค้นหา และสามารถเริ่มดูวิดีโอที่แชร์นี้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 สร้างสีสันให้การประชุม ปรับเปลี่ยนพื้นหลัง ใส่ฟิลเตอร์ และเอฟเฟกต์ใบหน้าได้หลากหลายตามใจคุณ เพียงคลิกปุ่มเอฟเฟกต์ด้านล่างทางซ้ายมือ เลือกพื้นหลัง เอฟเฟกต์ใบหน้า ฟิลเตอร์ตามที่ต้องการ เพียงเราทำ3ขั้นตอนนี้ เราก็สามารถใช้ LINE เพื่อการเรียนการสอนได้แล้วค่ะ